สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนกันยายนนะ เริ่มกันที่ชาวลัคนาแล้วก็ราศีเมษนะคะ อย่างที่รู้กันนะคะว่าช่องของเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีไม่ fix นะคะ เพราะว่าเป็นดวงที่เปิดให้ทั่วไปเนาะ การแบ่งวันที่ก็สามารถแบ่งได้ทั้งตะวันตกและแบบไทยนะคะ ใครที่เคยดีลกับชาวเมษเนี่ยเข้ามาส่องได้นะ หน้าไพ่สลับข้างกันได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ กองแรกนี่เป็นตัวตนคุณเมษนะคะ กองที่สองตัวตนคนรักเก่า บทสรุปจะอยู่ตรงกลางนะคะ ท้ายสำรับหกถ้วยกลับหัว คุณแล้วก็แฟนเก่าคุณเนี่ยมีอดีตที่ไม่ค่อยดีร่วมกันนะคะ ก็ดูแล้วไม่น่าจะใช่การเลิกลาที่จบกันด้วยดีเท่าไหร่ น่าจะมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจนะคะ ทั้งสองฝ่าย อาจจะเป็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ทำผิดนะคะ ต่ออีกฝ่ายหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่ของตัวคุณเมษ มีไฮโลฟอนนะคะ มี คิงถือดาบกลับหัว สามคทาแล้วก็ The Fool พลังงานคุณตอนนี้ดีขึ้นนะคะ Hierophant นี่หมายถึง การที่คุณโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เรียนรู้จากความผิดพลาดนะคะ ประสบการณ์อะไรเก่าๆ รวมถึงเรื่องของการเลิกลากันนี้ด้วย ก็ทำให้คุณนั้นแข็งแรง แข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ แต่ยังมีไพ่คิงถือดาบขึ้นมากับหัว แปลว่าคุณก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีไพ่สองใบตรงนี้ที่มีความหมายค่อนข้างจะ contrast กันนะคะ ก็คือสามคทาแล้วก็ The Fool เมย์มีความรู้สึกว่าตัวคุณเมษเองอะถึงแม้ว่า ความรักครั้งเก่าเนี่ยจะทำให้คุณเจ็บ แต่คุณยังสองจิตสองใจนะ part หนึ่งของคุณก็คืออยากที่จะลืมอดีตทั้งหมดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ไปเลยนะคะ เปิดใจรับคนใหม่ๆ แต่อีก part หนึ่งมันมีแอบหวังเล็กๆว่าคนเก่าจะกลับมานะคะ ก็เลยทำให้มันกลายเป็นพลังงานคิงถือดาบที่ขึ้นมากับหัวตรงนี้ แต่ถามว่าถึงคุณจะมีความลังเลใจอ่ะ คุณมีความสุขไหมในปัจจุบันน่ะคุณโอเคแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ไฮโลฟอนมาใบแรกอันนี้สำคัญมากว่า คุณอยู่ได้ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้นะคะ เป็นโสดคุณก็อยู่ได้ ดังนั้นเมย์มองว่ามันก็อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกลึกๆในใจเท่านั้นเองนะคะ ที่อาจจะยังมีคิดถึงคนรักเก่าบ้าง ยังมีความแบบลังเลใจบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนรักเก่าคุณนะคะ อัศวินถือดาบกลับหัวมี Chariot เอ่อมีไพ่ Tower กลับหัวแล้วก็สองดาบ ตัวเขาเองก็คิดถึงคุณนะ ของเขาเนี่ยคืออยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ Tower กลับหัวมันหมายถึงว่าอะไรที่มันพังไปแล้วมันจบไปแล้วนะเขาอยากจะรื้อฟื้นมันขึ้นมาใหม่ ในที่นี้ก็หมายถึงความรักระหว่างคุณสองคน สองดาบหมายถึงการต้องตัดสินใจการเสียสละนะคะ เขาต้องตัดสินใจค่ะ ว่าเขาจะพร้อมกลับมาทำให้มันดีขึ้นเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าเขาอะเป็นฝ่ายที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะไพ่อีกสองใบค่ะ อัศวินถือดาบกลับหัวแปลว่าเขายัง move on ไม่ได้นะคะ ตรงนี้ชัดเจนเนาะเขายังติดอยู่กับความสัมพันธ์เก่าระหว่างคุณและเขา แต่ว่าไพ่ Chariot เนี่ยมันหมายถึงความเป็นคู่กันที่มีความแตกต่างกันเยอะ ตรงนี้แหละที่ทำให้คุณสองคนห่างกันนะคะ ความแตกต่างมันอาจจะหมายถึงเรื่องภายนอกแบบเห็นได้ชัดก็ได้ เช่นคนต่างชาติหรือว่าอยู่ไกลกันนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็หมายถึงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเข้ากันไม่ได้ตรงนี้ แฟนคุณต้องเสียสละนะคะ ปรับตัวแก้ไขข้อบกพร่องตรงนี้ให้ได้ค่ะ ถึงจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณได้ อย่างน้อยๆเขาก็ต้องยอมรับความผิดนะคะ ที่เขาเคยทำนะเอ่อความหวังยังมีอยู่นะไม่มองดูเพราะว่าคุณเมษอะยังมีแบบลังเลอยู่นะคะ ดังนั้นมันยังไม่ได้ปิดตายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็แจ้งชาวสองนิดนึงถ้าเกิดว่าคุณอะยังรักแล้วก็คิดถึงชาวเมษอะคุณก็ควรที่จะรีบกลับมานะคะ หน้าไพ่สลับข้างกันได้นะคะ อย่างที่บอกเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปในเดือนนี้นะคะ มี High Priestess นะคะ มีเด็กถือคทา มี The Strength กลับหัว แล้วก็มีเก้าคทาที่กลับหัว เนี่ยค่ะ อย่างที่บอก ช่วงนี้ก็มีลุ้นนะคะ ลุ้นการ return เพราะว่ามันมีไพ่ The Strength กลับหัว แล้วก็เก้าคทาตัวนี้หมายถึงว่ามีฝ่ายหนึ่งที่จะยอมลอมชอม ยอมทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็จะใจอ่อนนะแล้วก็มีไพ่เด็กถือคทาตัวนี้น่าจะหมายถึงตัวตนของคุณเมษนะคะ ซึ่งเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็ถ้าคุณไม่ผิดเนี่ย คุณไม่มีทางที่จะยอมที่จะไปขอโทษแน่นอน ดังนั้นเนี่ย การที่แฟนจะกลับมาได้ เขาจะต้องกลับมาง้อคุณเท่านั้นนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่นะคะ แล้วก็ High Priestess ตัวนี้ก็น่าจะหมายถึงตัวคุณแล้วก็ตัวเขาเนี่ยแหละที่จะต้องไตร่ตรอง สถานะความสัมพันธ์ตรงนี้ให้ดีนะคะ ว่าอยากที่จะทิ้งมันไปเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม หรือว่ายังอยากที่จะให้โอกาสกันอยู่นะ ต่างคนต่างแบบต้องคิดนะคะในช่วงนี้ ก็เมย์มองว่าก็ให้ให้โอกาสให้เวลาเขาตัดสินใจสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนบางคนที่เขาเองก็ทิฐิเยอะนะคะ การที่จะยอมศิโรราบไปกับใครสักคนหนึ่งบางทีก็ต้องให้เวลานะคะ ก็ถือว่ายังเปิดกว้างอยู่นะความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าเกิดคุณเมษไม่รับกลับมาเมย์ก็ไม่แปลกใจนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะคะ อะไรจบไปแล้วส่วนใหญ่คุณก็ไม่ค่อยรื้อฟื้นขึ้นมาหรอก เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยนะ ต้องขออภัยเสียงรถด้วยนะคะ มีเสียงรถรบกวนนิดหน่อยนะคะ มี playfulness นะคะ มี retreat แล้วก็ romantic feelings นะคะ ไพ่ก็ถือว่าดีนะ ถ้าเกิดว่าคนรักเก่ากลับมา โอกาสที่จะได้คืนดีนะคะ มีสูงนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ retreat ซึ่งก็หมายถึงการปรับความเข้าใจ แล้วก็เยียวยาจิตใจได้ใช้เวลาร่วมกัน romantic feeling ก็คือต่างฝ่ายต่างยังมีใจให้กันอยู่นะคะ ลึกๆในใจแล้ว แล้วก็ playfulness ก็คือบรรยากาศในความสัมพันธ์น่ะนะคะ มันจะสบายๆมากขึ้น ก็คือมองว่าถ้าเขามาด้วยความจริงใจ คุณเมษก็พร้อมที่จะเปิดประตูรับนะคะ ไม่ได้มีพลังงานต่อต้านนะ แต่คุณก็แค่อาจจะต้องการเวลาในการตัดสินใจเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่คำแนะนำนะคะจาก Angel Answer บางท่านก็อาจจะมีแฟนเก่าหลายคนเนาะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนล่าสุดเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นคนแบบว่าที่ผ่านมาหลายปีแล้วก็ได้ที่ยังมีใจคิดถึงกันอยู่นะคะ ไพ่คำแนะนำนะคะ ได้ Let Go ได้ Opportunity แล้วก็ Abundance นะคะ ไพ่ดีมาก โอ้ไพ่แห่งโอกาส โอกาสของการกลับมาคืนดีนะคะ ไพ่ Let Go ก็หมายถึงการปล่อยวาง การให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ Abundance ก็คือการได้ลงเอยกันแบบมีความสุข ไพ่คือพลังงานเนี่ย ให้มาแบบดีมากสำหรับใครที่ยังอยากที่จะให้โอกาสความรักเก่านะคะ ก็บอกไว้เลยว่าถ้าใครมีความหวังในความรักเก่า แล้วก็ยังตัดกันไม่ขาดจริงๆ ก็ยินดีด้วยนะคะ พลังงานส่งเสริมมาก ส่วนถ้าท่านไหนที่มองว่าไม่อยากจะกลับไปเริ่มต้นใหม่แล้ว ถ้าคุณอยากแค่จะเคลียร์ใจแล้วก็ move on เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณนะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวเมษแล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ชอบการทำนายสั้นๆ กระชับแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเมเม่ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็น Super Seven นะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ อเมทิสนะคะ เกรดดีมากๆนะ เม็ดใสเลยนะคะ สีก็เข้มด้วย หายากนะแบบนี้ เซตนี้นะคะ ขายเป็นคู่เลยค่ะ ก็คือหนึ่งแถมหนึ่งนะ ราคาเดียวนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ หินลาบราดอไรต์นะคะ เกรด เอ เอ สวยมากๆนะคะ เม็ดใส แล้วก็มีแสงวิ้งวิ้งนะคะ ทุกเม็ดนะคะ เมคัดเม็ดมาให้ ก็จะมีสองแบบค่ะ มีทั้งแบบที่มีจี้อเมทิสนะคะ แล้วก็แบบที่ไม่มีจี้ค่ะ เราก็จะมีของแถมให้นะคะ มาเป็นเซตนะ ก็จะเป็น moonstone สีเทาค่ะ มาใหม่นะคะ rose quartz ขนาด แปด มิล สีหวานพาสเทลมากค่ะ เนื้อหินสวย ใสนะคะ ของแถมมีเหมือนเดิมค่ะ rose quartz นะคะ เป็นหินส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ เส้นนี้ เก้าร้อย ค่ะ ครบเซต รีวิวนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นแบบให้ของขวัญนะคะ มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็มาเปิดดูเลย ก็มี thank you card นะคะ มีตัวหินนะคะที่สั่งนะคะ มีของแถมนะคะ เป็นหินพกพาเนาะ แล้วก็นอกจากจะมีกล่องแล้วเนี่ย เมย์ก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่หินนะคะ แล้วก็มียางยืด แล้วก็มีเอ็นลอยให้ด้วยสำหรับแก้ไขนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนนะคะที่ใส่ไปนานแล้ว แล้วก็มันยืดอะนะคะ ก็จะสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าร้อยไม่เป็น เดี๋ยวเมย์ส่งคลิปวิธีการร้อยให้ดูนะคะ ค่ะ เซตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็แจ้งมาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นเซตของขวัญก็สามารถสั่งได้นะคะ กล่องนี้นะคะไม่แพงนะคะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่เอากำไรนะคะ ตามซื้อจริงเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ถามหาหินอะความารีนนะคะ ที่เป็นสีออกอมเขียวธรรมชาตินะคะ แบบที่เมย์มีนะคะ ตัวเส้นใหญ่เนี่ยจะเป็นของเมย์ ลูกค้าหลายๆท่านอยากได้แบบนี้ วันนี้เมย์เจอนะคะ เส้นเล็กนะ ที่สีใกล้เคียงกันนะคะ สวยงามมากนะคะ เกรดดีมากๆเลยนะคะ